มาจ้าวันนี้มาพบกับพี่บิวตี้นะ อยู่ใน map ที่ชื่อว่า
ด่านกระโดด
<laughs> ชื่อ map ที่จริงๆชื่ออะไรรบกวนน้องๆที่รู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ บอกพี่บิวตี้หน่อยนะ ไปไปกันเลย
ไปเที่ยวกัน นี่ทางลับนะคะทุกคน
โอ้ยทำไมเบียดกำแพงอย่างเงี้ย
ทุกคนอาจจะรู้แล้วก็ได้เออ
อึชโอ้โอ้อะเอ้ย
แคบจัง
ฮึบ
ไปดีกว่าฮึบฮึบฮึบไอ้
โอ้เอ้ยตุยเกือบตุยหรือเปล่า
เกือบตุย
ไฮ้จอร์ดมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอาอุ้ยจอร์ดตุย จอร์ดไปก่อนแล้วอะอึชจุ๊บ
อึช
วันนี้เราจะไปหาเพื่อนที่ชื่อว่าลิบบิน
ลิบบินเหรอ
พี่ลิบบิน พี่ลิบบินยังอยู่ที่ด่านสีเขียวอยู่หรือเปล่านะ
พี่ลิบบินอยู่ด่านที่
ฮึสอ่ะไปอึบเอามาเบียดกำแพงอีกแล้วฮึบ
Let's go
ตุย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮึบอืมเราไม่เจอพี่ลิบบินนะยังไม่เจอหรอ
เออ ใช่ยังไม่เจอพี่ลิบบิน
อ้าพี่ลิบบินพี่ลิบบิน
นี่พี่ลิบบินมาตกตกมาอยู่ <laughs> ตกมาอยู่สีเขียวหลอนนั่น
ไปก่อนแล้วว่าไม่รอเลย
ไม่รอเลยอ่ะ
ฮึบ
พี่ลิบบิน
อึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอไปอ้าวไปตะไกลเลยรอกันก่อนสิ
เออ ใช่ไม่รอกันเลยนะพี่ลิบบิน
อู้ ฮึช ฮึชฮึชอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ลีบินพี่บิวตี้มาแล้วค่ะพี่ลีบินพี่ลีบินเดี๋ยวเดี๋ยวจอดคุยกันก่อนสิพี่ลีบินพี่มากับใครคะโอ้โห
พี่ลิบบินคะ พี่มากับ
พี่มาพี่มาคนเดียว
พี่มาเที่ยวเหรอคะ
อ๋อใช่จ้าพี่มาคนเดียวเลยเนี่ยตอนนี้แล้ว
<laughs>
อ้วพี่ตุยไปไหนแล้ว เฮ้ยจอดจอด
จอดครับ
โอ้ว่าไงจ๊ะน้องบิวตี้
พอดีว่าหนูจะไปหาเอ้ย
เฮ้ยนั่นใช่พี่ลิบินไหม
ใช่
เฮ้ยพี่ลิบินยังไม่ตุยอ่ะ
<laughs>
นึกว่าพี่ลิบินตุยแล้วนะฮึ
อืม
ฮึบเฮ้ยเฮ้ย
ครับอู้
เฮ้ยไปได้ไหมเนี่ย
เหมือนเราจะขึ้นมาสูงแล้วนะ
นั่นน่ะพี่ลิบินยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
<laughs> พี่ลิบบี้
อ้าวแล้วเราไม่รอพี่ลิบินเหรอ
<laughs>
เราจะไม่รอพี่ลิบินแล้วเหรอ พี่ลิบินอยู่นี่นะมาเร็วเร็วเร็วมาอยู่เร็วเร็ว
มาเร็วอ่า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  พี่ริบบิ้นหนูกำลังลอยอยู่ไปดีกว่า
โอ้ยเกือบไม่ผ่าน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่ริบบิ้นมาเร็ว
<laughs> เอ๊ได้เจอกันแล้วตามมานะ
ไปดีกว่า
ตามมานะ
ปิ๊บ
<laughs> ตามมานะ มาเร็วเร็วขึ้นมาตรงนี้เร็วเร็ว
มาเลย มาเร็วๆ
<laughs> ขึ้นมาตรงนี้เร็วเร็ว
โอ้ตกแล้ว
โอ้
ไปดีกว่า
<laughs> น้องบิวตี้ไม่รอพี่เลย
พี่ริบบิ้นตกแล้ว
<laughs> ฮึช โอ้ยเกือบเกือบนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ โอ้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 
ฮับฮับอุ้ยเกือบตกเอ้ย
ไปได้ไหมเนี่ย
อ้าย
ไปได้ใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหมาสูงแล้วนะ
หวัง หวังว่าพี่ริบบิ้นจะไม่ตุยนะ
อุ้ยฮึช อุ๊บ โอ
อ่า
้ ผ่านผ่าน
พุบ
ฮึบ
ฮับ
เฮ้ย
ฮับ
โอ้ โอ้ ถึงอ้า <laughs> อุ้ยจะถึงสีฟ้าแล้วว่าเสียดาย นุช
เอา
โอ้ เออ เฮ้ย
ฮับ
เฮ้ย จะตกไหมนี่ อึ๊บอ้าย
ถ้าตกจะเป็นยังไงดีเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ฮับ
เออพี่ริบบิ้นอะ
โอ้สูงมากๆเลยมีหลายสีด้วย
พี่ริบบิ้นตุยแล้วเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ
อุ้ย เจอสีฟ้าแล้วอะน้องๆว่าพี่จะขึ้นไปถึงชั้นไหนคะ
คอมเมนต์มาบอกกันด้วยค่ะ
ไว้เจอกัน อี พี หน้านะจะดูว่าพี่บิวตี้จะถึงชั้นไหน
กดติดตามไว้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดถูกใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
และใช่ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะ พี่ริบบิ้นก็หาย
นน
โอ้
ทำไมพี่ริบบิ้นเล่นไม่เก่งเลยเนี่ยทำไมตกบ่อยจัง
<laughs> <laughs> พี่ริบินน่ะกำลังฝึกกระโดดอยู่ค่ะน้องบิวตี้
ฮ่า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 
โอ้อีกหลายชั้นเลยอะ
อีกหลายชั้นเลยอะต้องไปถึงสีเขียวถึงจะชนะเนี่ยนะโอ้โห
อืม น้องๆคิดว่าพี่จะไปถึงสีไหนคะ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้พี่บิวตี้ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะว่าจะไปสีไหนได้
โอเค
ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ
ไว้เจอ อี พี สองนะคะ
บ๊ายบาย
บุยบุย
<laughs>